ตอนนี้เราอยู่กันในเกม nikke คลิปที่แล้วเราค้างกันไว้ที่ทีมเคาน์เตอร์เอาชนะแมเรียนและพาเธอกลับมาอาร์คได้สำเร็จ แต่เพราะแมเรียนถูกกลืนกินอีกครั้งและไม่มีนิมทำให้ทางเดียวที่จะช่วยเธอได้คือจะต้องลบความทรงจำทั้งหมดของเธอให้กลับไปเป็นเหมือนเด็กแรกเกิดอีกครั้ง นอกจากนี้ด้วยความที่แมเรียนเป็นครึ่ง nikke ครึ่งแรปเจอร์ที่หายากทำให้หลายฝ่ายน่าจะอยากได้ตัวเธอไปศึกษา อิงกฤษเลยใช้เส้นสายทำให้แมเรียนมาอยู่ภายใต้การดูแลของทีมเคาน์เตอร์ซึ่งเป็นหน่วยคอมมานโดที่แตะต้องได้ยาก หลังจากนั้นผ่านไป 1 เดือนแมเรียนเติบโตขึ้นมากคะแนนการต่อสู้ในห้องทดสอบของเธอสูงกว่าทุกคนในทีมเคาน์เตอร์ แต่ถึงแม้เธอจะพูดรู้เรื่องแล้ว แต่ก็ยังอ่อนต่อโลกมากและต้องเรียนรู้อีกเยอะ ทีมเคาน์เตอร์จึงออกมาทำภารกิจบนพื้นผิวเพื่อเป็นการสอนเธอ แต่อาจจะด้วยความที่เธอเป็นครึ่งแรปเจอร์ทำให้แมเรียนสามารถสื่อสารกับแรปเจอร์ด้วยกันได้ เธอจึงไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเธอถึงจะต้องต่อสู้กับแรปเจอร์ด้วย และมีความสงสารให้กับพวกมัน ซึ่งพอได้คุยกันจริงๆ ก็ไม่ค่อยมีใครเข้าใจเรื่องนี้เหมือนกัน เหมือนทุกคนถูกปลูกฝังมานานแล้วว่าแรปเจอร์คือศัตรูของมนุษยชาติ พวกเขาก็เลยคิดแบบนั้นเหมือนกันหมด ความรู้สึกที่แมเรียนมีต่อแรปเจอร์ทำให้แอนเดอร์เซนกับอิงกริดกังวลอยู่บ้าง และคิดว่าหากเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ พวกเขาอาจจะต้องเข้าแทรกแซง นอกจากนี้อิงกริดยังเตือนผู้บัญชาการเรื่องการเคลื่อนไหวที่น่าสงสัยภายในอาร์ค เธอคิดว่าอาจมีใครบางคนกำลังคิดจะใช้กำลังเพื่อชิงตัวแมเรียนก็ได้ เธอเลยบอกให้ผู้บัญชาการระวังเอาไว้ และด้วยความที่ทีมเคาน์เตอร์เป็นหน่วยคอมมานโดทำให้ผู้บัญชาการได้รับการสนับสนุนจากอิงกริดและแอนเดอร์เซนอย่างเต็มที่ เมื่อกลับมาถึงด่านหน้าทีมเคาน์เตอร์จะกำลังวุ่นวายกับความเป็นเด็กของแมเรียนที่เอาชุดชั้นในมาใส่ไว้ข้างนอก แล้วไหนยังจะเอาแป้งมาเล่นจนเลอะเทอะไปหมดเพราะเธออยากจะอาบน้ำและเข้าใจว่าต้องสกปรกก่อนถึงจะอาบน้ำได้ทำเอาทีมเคาน์เตอร์เหนื่อยกันหมด แต่พอเห็นว่าผู้บัญชาการกลับมาแมเรียนก็วิ่งเข้ามากอดเขาทันทีทำให้ผู้บัญชาการเลอะแป้งไปด้วย แต่อยู่ๆราพี่ก็บอกให้ทุกคนหมอบลง ไม่ทันสิ้นเสียงฝนกระสุนก็ยิงกระหน่ำเข้ามาในศูนย์บัญชาการที่ทุกคนอยู่ ซึ่งคนที่มาโจมตีก็คือทีมไทรแองเกิลและกองทัพ nikke ผลิตจำนวนมากที่นำโดยไพรเวตี้คนเดิม แต่ราพี่ก็ยิงขู่กลับไปเพราะไพรเวตี้ยืนเอาเทแบบไม่มีกำบังเลย ทีมไทรแองเกิลได้รับคำสั่งจากรองผู้บัญชาการสูงสุดให้จับกุมแมเรียน เพราะเธอถูกสงสัยว่าแอบทำการติดต่อกับแรปเจอร์ตามการรายงานที่บอกว่าเธอแสดงความเห็นใจกับพวกมันเมื่อไม่นานมานี้ ถึงแม้จะไม่ได้บอกชื่อแต่ทีมเคาน์เตอร์ก็มั่นใจว่ารองผู้บัญชาการคนนี้ต้องไม่ใช่แอนเดอร์เซนแน่ และเหตุผลที่ไพรเวตี้ให้มาก็เป็นแค่ข้ออ้างในการชิงตัวแมเรียนไปเท่านั้น แอนนิสเลยเห่าใส่ไพรเวตี้ซะเลยจะได้คุยภาษาเดียวกันกับสุนัขของรัฐบาลรู้เรื่อง พอเห็นว่าไม่ให้ความร่วมมือไพรเวตี้ก็สั่งให้คนของเธอใช้กระสุนจริงแทนกระสุนปราบปรามราพี่เลยเสนอให้ทีมเคาน์เตอร์หนีขึ้นไปบนพื้นผิว พวกเธอพยายามติดต่อแอนเดอร์เซนกับชิฟตี้แต่การติดต่อก็ถูกรบกวนทั้งหมด ทีมเคาน์เตอร์เลยตัดสินใจจะไปที่หอวิทยุเพื่อต่อสายติดต่อกลับหาอาร์คโดยตรง เรื่องที่เกิดขึ้นทำให้แมเรียนถามทุกคนว่าพวกที่มาไล่ยิงพวกเธอเป็นคนเลวหรือเปล่า เพราะเธออยากยิงสวนกลับไปเพื่อปกป้องทุกคน แต่ราพี่ก็บอกว่าพวกนั้นไม่ใช่คนเลวและพยายามหาทางออกที่ไม่ใช้ความรุนแรงจะดีกว่า เพราะทีมเคาน์เตอร์ไม่เหมือนคนพวกนั้น พอเดินทางมาถึงหอวิทยุแล้วเห็นกล่องใส่ผ้าพันแผล แมเรียนก็เดินไปหยิบมันทันทีทำให้นีออนสงสัยว่าทำไมแมเรียนถึงได้
Seriously?
ผูกพันกับผ้าพันแผลขนาดนั้นเพราะเธอไม่ได้อยู่ด้วย
I've always wondered, why is Marion so obsessed with bandages?
ในภารกิจแรกที่ผู้บัญชาการพันแผลให้แม เรียนแต่กล่อง
I just can't wrap my head around it.
ที่แมเรียนถือมากลับมีไฟกระพริบอยู่แอนนิสเลยบอกให้เธอถือไว้นิ่งๆเพราะมันคือระเบิดว่าแล้ว เจ้าของกับ ดักก็ปรากฏตัวออกมาพร้อมเอาปืนจ่อผู้บัญชาการเอาไว้พวกเธอคือดีกับเค
Hands above your head. Now.
nikke ผลพิฆาตที่ได้รับการปลดเครื่องยับยั้งแล้วทำให้พวกเธอสามารถฆ่า
Good job.
มนุษย์ได้แต่หากยอมส่งแมเรียนมาดีๆพวกเธอจะยอมปล่อยคนอื่นๆไป
Just like that.
แมเรียนที่ยังไม่เข้าใจสถานการณ์เลยถามว่าพวกเธอกำลังตก
That's what I thought.
อยู่ในอันตรายหรือเปล่าพอรู้ว่าใช่แม
Please don't worry. I'll protect you.
เรียนก็พยายามปกป้องทุกคนเธอเลยบีบกล่องระเบิดในมือจนแตกทำให้ดีกับเครีบหลบเข้าที่กำบังแต่แรงระเบิดกลับหดตัวลงและถูกแมเรียนดูดซับไปหมด แล้วเธอก็เอาปืนจ่อไปที่ทั้งสองคนแต่เธอกลับลั่นไกไม่ได้ ต่างจากดีกับเคที่ปลดเครื่องยับยั้งแล้วเคเลยยกปืนขึ้นมาจ่อแมเรียนแทนแต่แมเรียนก็ใช้มือเปล่าตบทั้งคู่จนคว่ำอยู่ดีแต่ไม่
I know. What? Get back.
นานไทรแองเกิล
Why are you doing all of this?
ก็ตามทีมเคาน์เตอร์จนทันซึ่งตอนนี้สถานการณ์ถูกยกระดับกลายเป็นให้พวก
What?
เธอกำจัดทีม
You know perfectly well that none of this makes any sense.
เคาน์เตอร์และจับ กุมแมเรียนกลับ มาให้ได้ราพี่เลยถามว่าไพรเว ตี้ไม่คิดบ้างหรอว่าเหตุผลที่
Or do you just follow any orders from the central government, no questions asked?
รัฐบาลกลางให้มามันไร้สาระ ทำไมเธอถึงทำตามคำสั่งโดยไม่สงสัยอะไรเลยแต่ไพรเวตี้กลับตอบมาว่าการ ทำตามคำสั่งอย่างไม่ลังเลนี่
Any proud squad should behave this way,
แหละคือการกระทำที่มีเกียรติราพี่เลยถามว่าไอการ
triangle included.
ทำตามคำสั่งโดยไม่คิดอะไรเลยนี่มันมีเกียรติตรงไหนพอเห็น
They say jump and don't how high.
ว่าเกลี้ยกล่อมไม่สำเร็จยูฮาเลยคิด
No need to get worked up.
ว่าเลิกพยายาม
Let's just do what we came here to do.
แล้วทำตามคำสั่งเลยดีกว่าแต่ไพรเว ตี้ก็ยังพยายามเจรจา
Arguments aren't your forte.
เพราะเธอไม่อยากฆ่าราพี่ผู้บัญชาการเลยถาม
You always let people get your goat, unlike anything I've seen.
ว่าหากส่งแมเรียนให้รัฐบาลกลางจะทำอะไรกับ
She was fused with the Rapture and then became a Nikke once again.
เธอ แต่แอด มี่ก็ตอบ ว่าแมเรียน เป็นครึ่ง nikke ครึ่งแรปเจอร์ที่หายากมากและในตัวเธอยังมีกล่อง
Simple examinations have already shown
ดำอีก 4 ใบที่ด้วยเทคโนโลยีของอาร์คตอนนี้รัฐบาลกลางยัง
that her physical capabilities exceed those of standard Nikkes.
เจาะไม่สำเร็จ แม้แต่ firewall พวกเขาเลยจะจับเธอแยกส่วนอย่างละเอียดเพื่อศึกษา
There are 4 black boxes inside her.
เพราะแมเรียนเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เทคโนโลยีของอาร์ค
Tuned ARC technology,
พัฒนาได้อย่างก้าวกระโดด
while able to penetrate even their primary firewall.
พอได้ยินว่าแมเรียนต้องเจอแบบนั้นผู้บัญชาการก็ไม่ยอมส่งตัวแม เรียนให้
Dissection is the natural course of action.
ไพรเวตี้เลยสั่งให้ทุกคนเตรียมโจมตีแต่แอนเดอร์เซนก็วิทยุมาขวางเอาไว้และตอนนี้เขายังอยู่กับรองผู้บัญชาการสูงสุดเบอร์นิงกัมที่เป็น คนออกคำสั่งให้ไพรเวตี้อีกด้วยไม่รู้ว่าด้วยวิธีไหนแต่แอนเดอร์เซนทำให้เบอร์นิงกัมยอมสั่งให้ทรินิตี้ถอยกำลังกลับได้ถึงแม้เบอร์นิงกัมจะดูเป็นตัวร้ายในเรื่องนี้แต่ที่เขาทำไปก็เพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติแม้ว่าจริงๆแล้วเขาจะไม่ได้มีอำนาจพอในการทำเรื่องอุกอาจขนาดนี้ก็ตามขณะที่แอนเดอร์เซนมีความเห็นใจต่อ
That's right.
nikke และเลือกที่จะหนุนหลังทีมเคาน์เตอร์ทำให้เบอร์นิงกัมกับแอนเดอร์เซนตั้งตัวเป็นศัตรูกันด้านทีมเคาน์เตอร์ที่เลิกถูกไทรแองเกิลตามล่าก็กลับมา
We either give up, or we protect her to the end.
ที่ด่านหน้าแต่ราพี่ก็คิดว่าการ พยายามชิง
When you say to the end,
แมเรียนมันเพิ่งเริ่มต้น เท่านั้นแต่เธอก็จะไม่ยอมแพ้จนถึงที่สุดนั่นหมายถึงราพี่ก็คิดจะ
do you mean until you die? Yes,
ปกป้องแมเรียนจนตัวตายด้วยเหมือนกันขณะที่แมเรียนยังไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงยิงใส่ดีกับเคไม่ได้เลยเข้าใจว่าปืนน่าจะเสียแมเรียนเลยมองเข้าไปในปากกระบอกปืนนีออนจึงรีบผลักเธอออกและบอกว่าอย่าทำแบบนั้นอีก
they will not give up.
ทุกคนเดินเข้ามาในศูนย์บัญชาการ และพบว่ามันเละเทะยิ่งกว่าตอนที่ไทรแองเกิลถล่มยิงซะอีก และจากรอยเท้าบนพื้นก็แสดงว่าระหว่างที่พวกเธอไม่อยู่มีใครบางคนเข้ามาในนี้ ซึ่งอิงกริดก็เดินเข้ามาและบอกว่าเมื่อ 2 ชั่วโมงก่อนเธอได้รับแจ้งว่า Heavenly Ascension กลุ่มผู้ก่อการร้ายที่ต้องการให้เมืองชั้นนอกเป็นเอกเทศ และมีสิทธิ์เข้าถึงอาร์คมากขึ้นได้บุกมาที่นี่ แต่พวกนั้นก็ถูกจับกุมไปหมดแล้ว เรื่องนี้ทำให้พวกเธอรู้ว่าไม่ใช่แค่รัฐบาลกลางที่ต้องการตัวแมเรียน แต่เป็นทุกฝ่ายที่รู้เรื่องของเธอ ซึ่งคนก็รู้กันทั่ว อิงกริดเลยเตือนว่าจากนี้ไปทีมเคาน์เตอร์จะต้องถูกโจมตีจากทุกด้าน ไม่ว่าที่ไหนหรือเมื่อไหร่ และต่อให้ทีมเคาน์เตอร์จะมีอิงกริดกับแอนเดอร์เซนคอยช่วย แต่ทั้งคู่ก็รับมือกับคนทั้งอาร์คไม่ไหว ผู้บัญชาการจึงต้องคิดหาวิธีที่จะปกป้องแมเรียนให้ได้ เหมือนกับที่ทีมเคาน์เตอร์เคยเจอกับอุปสรรคแต่ก็รอดมาได้ทุกครั้ง พอพูดจบอิงกริดก็กลับไปทิ้งให้ทีมเคาน์เตอร์ยืนเครียดกันอยู่ตรงนั้น แต่แมเรียนหิวแล้ว ดาพีเลยพาเธอไปหาอะไรกิน หลังจากนั้นผ่านไป 5 วัน ทีมเคาน์เตอร์ถูกโจมตีอีกมากถึง 13 ครั้ง ไม่ว่าจะเป็น Heavenly Ascension หรือคนของรัฐบาลกลาง และศัตรูของพวกเธอล้วนเป็นมนุษย์ เพราะทุกคนรู้ว่า nikke ไม่สามารถทำร้ายมนุษย์ได้ ผู้บัญชาการเลยขอให้แอนเดอร์เซนช่วยเพิ่มผู้คุ้มกันลิฟต์ในด่านหน้า แต่ผู้คุ้มกันก็รับสินบนจนทำอะไรไม่ได้อีก ด้านแอนเดอร์เซนกับอิงกริดที่ขอกำลังคนมาช่วยปกป้องด่านหน้าก็ถูกรัฐบาลกลางปฏิเสธด้วยเสียงส่วนใหญ่ ทีมเคาน์เตอร์เริ่มหมดหนทางจะปกป้องแมเรียน และทรัพยากรของพวกเขาก็กำลังจะหมด ผู้บัญชาการเลยตัดสินใจพาทีมเคาน์เตอร์ขึ้นพื้นผิวอีกครั้ง โดยบอกกับแมเรียนว่าจะพาเธอไปเจอเพื่อนใหม่ แต่แมเรียนก็บอกว่าเธอไม่อยากได้เพื่อนใหม่ เพราะเธอมีความสุขอยู่แล้วเวลาอยู่กับทีมเคาน์เตอร์ จนกระทั่งพวกเธอได้เจอกับสโนไวท์เพราะผู้บัญชาการตั้งใจพาแมเรียนมาฝากไว้กับพิลกริมนั่นเอง
ฉันจะใส่ชุดชั้นในไว้ในใต้เสื้อผ้านะ และจะไม่เล่นแป้งด้วย ฉันจะไม่มองเข้าไปในปืน หรือต่อสู้อย่างบ้าระห่ำ ฉันจะทำทุกอย่างที่ทุกคนบอก ได้โปรดอย่าทิ้งฉันไป
แมเรียน
คุณไม่ชอบฉันแล้วเหรอคะผู้บัญชาการ ฉันชอบคุณนะผู้บัญชาการ ฉันชอบทุกคนเลย ฉันชอบที่พวกเราได้กินข้าวด้วยกัน ยืนเฝ้ายามด้วยกัน แล้วก็งีบด้วยกันมากเลยนะคะ ฉันอยากอยู่กับทุกคน ฉันชอบทุกอย่างที่เกี่ยวกับทุกคนเลย ได้โปรดอย่าทิ้งฉันไป ฉันอยากอยู่ด้วยกันกับคุณ ผู้บัญชาการคะ
นี่แมเรียน ถึงตอนนี้พวกเราจะไม่มีพลังที่ปกป้องเธอได้ แต่ว่าเราจะไม่ทอดทิ้งเธอแน่นอน เราจะกลับมาหาแน่ สัญญาเลย เมื่อถึงเวลานั้น เราจะกลับมารับเธอนะ
ไม่เอา ไม่เอา ฉันไม่อยากทำแบบนั้น ไม่เอา
ระหว่างที่ร้องไห้พลังสีดำของแมเรียนก็เริ่มพวยพุ่งออกมาจากตัวของเธอสโนไวท์จึงเรียกสกาเลตกับลาพันเซลมาช่วยทำให้พลังสีดำนั้นหายไปแล้วแมเรียนก็หมดสติสโนไวท์จึงแบกเธอขึ้นไหล่และบอกว่าจะดูแลแม เรียนให้เป็นอย่างดี
Oh boy,
เพราะเธอเป็นต้นเหตุที่ทำให้แมเรียนต้องกลายเป็นแบบนี้เมื่อกลับมาเจอกับไพรเวตี้
this one is high maintenance. Be more rehearsed if you try.
ทีมเคาน์เตอร์ก็เล่าว่าพวกเธอขึ้นไปบนพื้นผิวและต้องเผชิญหน้ากับพิลกริมซึ่งพิลกริมก็แข็งแกร่งมากและชิงตัวแมเรียนไปได้เห็นได้ชัดว่าไพรเวตี้ไม่เชื่อแต่เธอก็บอกว่าหากมีโอกาสได้เจอกับแมเรียนอีกก็ฝากบอกเธอด้วยว่าให้ดูแลตัวเองดีๆแสดงว่าสำหรับไพรเวตี้แล้ว เรื่องที่ผ่านมา
Very well,
ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวจริงๆปัญหาเรื่องที่ทีมเคาน์เตอร์ถูกรุมโจมตีจึงจบลงซึ่งแอนเดอร์เซนก็ชื่นชมที่ผู้บัญชาการหาทางออกในเรื่องนี้จนได้แต่เอนิกต้องการพบกับผู้บัญชาการ
if you say so.
แอนเดอร์เซนอธิบายว่าเอนิกไม่มีสมองของมนุษย์เหมือนนิก
Hi, I'm Enid, an AI who oversees all of the Ark.
เกะทำให้เวลาที่โปรแกรม AI ของเธอไม่เข้าใจใครเธอจะเรียน รู้ด้วยการคุยกับคนคนนั้นซึ่งเอนิกไม่เข้าใจว่าทำไมผู้บัญชาการถึง
It's nice to see you.
เลือกที่จะยกแมเรียน
Would you
ให้พิลกริมทั้งที่หากผู้บัญชาการส่งเธอให้กับรัฐบาลกลางมนุษย์จะได้ประโยชน์อย่างมหาศาลและสงสัย
sit down?
ว่าอะไรทำให้ผู้บัญชาการปฏิบัติกับนิเกะเหมือนเป็น
I'm sorry to have called you here.
มนุษย์
I realize you are...
ขณะเดียวกันผู้บัญชาการก็ถามเอนิกว่าเธอรู้เรื่องที่มีคนระดับสูงในอาร์ค
Yes,
ทำให้แมเรียนถูกกลืนกินตั้งแต่แรกหรือเปล่าซึ่งเอนิกตอบว่าคนคนนั้นคือ
that was me.
เธอเองเพราะด้วยกำลังของอาร์คในตอนนี้เป็นไปไม่ได้เลยที่มนุษย์จะรอดจากการโจมตีของแรปเจอร์ได้เธอจึงทำข้อแลกเปลี่ยนกับแชตเตอร์บ็อกซ์โดยการ
I was in communication with Chatterbox.
ส่งนิเกะที่เธอสุ่มให้ถูกกลืนกิน
Ever since its construction,
ขึ้นไปเป็นเหมือน
the Ark has never once been invaded by raptures.
เครื่องบูชายัญ ที่ผ่านมาจึงไม่ใช่ว่าแรปเจอร์ยังไม่รู้ตำแหน่ง
It's believed this is because the location of the Ark
ของอาร์คอย่างที่ทุกคนเข้าใจ กันแต่เป็นเพราะข้อตกลงของ เอนิกต่างหาก
has never been discovered.
การตัดสินใจของเอนิกจึงทำไปเพื่อปกป้องมนุษยชาติและอาร์คเอาไว้แต่ตอนนี้แชต
That is not the case. The Raptures have known the Ark's location for a very long time.
เตอร์บ็อกซ์ตายไปแล้วเลยไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะ เป็นยังไงต่อไปเหมือนกันแต่เอนิกเชื่อว่าผู้บัญชาการ
Chatterbox made a deal with me.
ที่สามารถกำจัดแชตเตอร์บ็อกซ์และ ชำระล้างคนนอก
In exchange for him not attacking the Ark,
รีตได้อาจเป็น กุญแจสำคัญที่พามนุษย์ ไปสู่ชัยชนะ
I was to periodically provide him.
ก็ได้ จากนั้นภาพจะตัดมาที่ซูเอินในการต่อสู้กับโมเดอร์เนียผู้บัญชาการได้ใช้เว
Boss.
พอสยิงใส่เธอแต่โมเดอร์เนียใช้ฟันกัดกระสุนไว้ได้และพ่นมันทิ้ง
Why are you so surprised?
ไป
Did you obtain the item?
ทุกคนลืมเรื่องนี้ไปแล้วแต่ซูเอินไม่ลืมเธอเลยจ้างให้รีแอนไปตามหามันทำให้ตอนนี้เวพอ
I did.
สมาอยู่ในมือของซูเอินซึ่งเธอก็ตั้งใจจะใช้
How much will you give me for it?
มาชุบชีวิตทีเมทิสกลับมา
I don't have time to play around.
ครับ
Hand it over.
สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมายอย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิปเราไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ